การแบบว่าจัดตกแต่งทำซะยิ่งใหญ่อลังการนะ ประโคมด้วยวงดนตรีคณะซอ วงกลองชัยมงคลนะ แถมยังมีการฟ้อนรำมาตลอดการเดินทางเลยทีเดียว
โอ้โหนับว่ายิ่งใหญ่ตระการตามากเลยนะครับ
Yes.
ถ้าใครเห็นนี่คงแบบตะลึงนะครับ ก็ ทำให้ชาวเมืองที่อยู่ริมน้ำเนี่ยต่างก็พากันขนานนามวงดนตรีนี้ว่าเป็นกลองแบบน่าน ซึ่งก็จะมีฆ้อง ปาน กลองหน้า แนเป็นการประกอบการฟ้อนรำนะครับ ซึ่งการฟ้อนที่แห่มาด้วยนั้นเราเรียกว่าฟ้อนล่องน่าน และวงกลองชัยมงคลที่แห่มาด้วยครั้งนั้น เราเรียกทำนองนั้นว่า ทำนองล่องน่านนะครับพี่หมอน
ค่ะแล้วก็การฟ้อนล่องน่านเนี่ยเขาก็จะใช้การแต่งกายแบบเสื้อลำปางหลวงนะคะแล้วก็เป็นผ้าสิ้นม่านปัจจุบันเนี่ยการฟ้อนล่องน่านเนี่ยก็จะใช้ฟ้อนในงานมงคลหรือว่าในการพิธีแข่งเรือของชาวน่านนะคะ
ครับก็
ถือว่าหาดูได้ยากมากเลยน้องไดร์ฟ
หาดูได้ยากทีเดียวนะครับก็